Honda City นะคะ เครื่อง 1000 Turbo RS นะคะ ปี 2023 คันนี้นะคะ เป็นสไตล์สปอร์ตนะคะ รุ่น RS สวยๆ แบบนี้นะคะ พร้อมโลโก้ Honda สวยๆ แบบนี้เลยนะคะ แล้วก็มีเซ็นเซอร์ถอยหลังให้ด้วยนะคะ 2 จุดแบบนี้ค่ะ มีติดกล้องหลังมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ เลขไมล์คันนี้นะคะ จะอยู่ที่ 70,000 กิโลเท่านั้นเองนะคะ วันนี้น้องนิดให้ราคาพิเศษไปเลยนะคะ สวัสดีค่ะ พบกับน้องนิดนะคะ วันนี้อยู่ในช่วงของเซลล์ช่วยขายรถนะคะ วันนี้น้องนิดมีรถสวยๆ มาให้ชมกันอีกแล้วนะคะ ก็คือเจ้าคันนี้เลยนะคะ Honda City นะคะ เครื่อง 1000 Turbo RS นะคะ ปี 2023 คันนี้นะคะ ว่าจะสวยกันขนาดไหน เดี๋ยวนิดพาไปชมภายนอกแล้วก็ภายในตัวรถกันค่ะ ไปชมกันได้เลยค่ะ เดี๋ยวน้องนิดพาชมด้านหน้าก่อนนะคะ ไฟหน้านะคะก็จะเป็นแบบ LED นะคะ มาพร้อมกับไฟตัดหมอกแบบ LED แบบนี้นะคะ กระจังหน้านะคะจะเป็นสไตล์สปอร์ตนะคะ รุ่น RS สวยๆ แบบนี้นะคะ พร้อมโลโก้ Honda สวยๆ แบบนี้เลยนะคะ ล้อก็จะเป็นล้ออัลลอยนะคะ มาพร้อมกับยางขนาด 185/55 R16 นะคะคันนี้ กระจกมองข้างนะคะ ก็จะเป็นสีดำด้านแบบนี้นะคะ มาพร้อมกับไฟเลี้ยวตรงข้างกระจกให้แบบนี้นะคะ เพิ่มความปลอดภัยมากยิ่งขึ้นนะคะ ตรงมือจับก็จะเป็นสีเดียวกันกับตัวรถแบบนี้เลยค่ะ ติดกันสาดมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้นะคะ ติดครีบฉลามมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ไฟท้ายนะคะ ดูโฉบเฉี่ยวสวยงามมากเลยค่ะ พร้อมโลโก้ Honda City แบบนี้นะคะ แล้วก็มีเซ็นเซอร์ถอยหลังให้ด้วยนะคะ 2 จุดแบบนี้ค่ะ มีติดกล้องหลังมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ โลโก้ Honda แบบนี้เลยค่ะ พร้อมรุ่น RS นะคะ ตรงสปอยเลอร์หลังนะคะ มีติดไฟเบรกดวงที่ 3 มาให้ด้วยนะคะ เพิ่มความปลอดภัยมากยิ่งขึ้นนะคะ คันนี้นะคะรุ่น RS นะคะ จะมีสเกิร์ตชุดแต่งมาให้รอบคันเลยนะคะ สวยๆ แบบนี้สีดำด้านแบบนี้นะคะ เดี๋ยวนิดพาดูนะคะ คันนี้สวยกริบเลยค่ะ สีเดิมไม่มีเก็บสีมาเลยนะคะ ลูกค้าได้รถคันนี้ไปได้สภาพเดิมๆ สีไม่เคยเก็บรอยแม้แต่นิดเดียวยังไม่มีเลยค่ะน็อตไม่มีขยับนะคะ ฝากระโปรงเดิม โช้คยังใหม่กริบอยู่เลยนะคะ เม็ดองเม็ดอาร์คมีครบหมดทุกจุดนะคะ รถสวยมากๆเลยค่ะคันนี้ นี่นะคะ มีแม่ลงแม่แรงมาให้ครบหมดนะคะ แล้วก็พร้อมยางอะไหล่นะคะ รถไม่เคยติดแก๊สเลยนะคะคันนี้ ใช้น้ำมันล้วน ประหยัดน้ำมันสุดๆเลยค่ะ เดี๋ยวน้องนิดแกะตรงขอบประตูให้ดูนะคะ ว่าเม็ดอาร์คจะสวยขนาดไหน นี่เลยค่ะ เรียงตัวกันสวยมากๆเลยนะคะ เม็ดองเม็ดอาร์คนะคะ สวยกริบเลยค่ะคันนี้ รับประกันรถไม่มีชนหนักไม่มีน้ำท่วมนะคะ ตูหน้าก็เช่นกันนะคะ สวยๆแบบนี้เลยค่ะ มีครบทุกเม็ดเลยนะคะ เรียงตัวกันสวยมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวนิดเปิดห้องเครื่องให้ดูนะคะ ใหม่กริบมากๆเลยค่ะคันนี้ลูกค้าเก่านะคะ ดูแลรถมาดีมากๆเลยนะคะ ใหม่มากๆ QC ตรวจมานะคะ ยังมีครบทุกจุดเลยนะคะคันนี้ขนาดเครื่องยนต์ 3 สูบ อัตราการสิ้นเปลืองนะคะ จะอยู่ที่ 23 โลลิตรนะคะ ประหยัดน้ำมันสุดๆเลยนะคะ 122 แรงม้านะคะ แบตยังใหม่เอี่ยมอยู่เลยนะคะคันนี้ ฝากระโปรงน็อตไม่มีขยับเลยนะคะ สวยมากๆ น็อตไม่มีขยับคานเดิมนะคะ สีเดิมไม่เคยเก็บเลยค่ะ คันนี้ไม่เคยเคลมสีมาด้วยนะคะ สติกเกอร์นะคะ มีครบหมดนะคะ ติดแผ่นกันความร้อนมาให้ด้วยเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวน้องนิดพาชมภายในตัวรถนะคะภายในนะคะจะคุมโทนด้วยสีดำนะคะ แบบนี้นะคะ อันนี้เป็นเก๊ะวางของนะคะ หุ้มด้วยหนังนิ่มมากเลยนะคะ ตรงนี้แล้วก็แอร์ก็จะเป็นแอร์แบบแอร์ออโต้แบบนี้นะคะ จอ touch screen นะคะ พวงมาลัย multifunction นะคะ มี cruise control มี Honda Connect นะคะ สามารถสั่งด้วยระบบเสียงได้นะคะ แล้วก็มี Paddle Shift ให้ด้วยนะคะ รับสายวางสายในนี้ได้หมดเลยค่ะ เลขไมล์คันนี้นะคะ จะอยู่ที่ 70,000 กิโลเท่านั้นเองนะคะ แล้วก็ไฟหน้าปัดก็จะเป็นสีแดงแบบนี้นะคะ ตัดกับสีดำดูสวยนะคะ เกียร์นะคะก็จะเป็นเกียร์ออโต้นะคะ แบบ CVT แบบนี้นะคะ เบรกมือแบบนี้แล้วก็มีที่พักแขนให้ด้วยนะคะ เบาะนะคะ เบาะนั่งก็จะหุ้มด้วยหนังกลับนะคะ ก็จะเป็นสลับกับผ้านะคะ ตกแต่งด้วยตะเข็บด้ายสีแดงแบบนี้นะคะ เดี๋ยวน้องนิดพาไปชมด้านท้ายนะคะ ด้านท้ายนะคะ เบาะนั่งสบายนิ่มมากๆเลยนะคะ ตรงนี้ก็จะมีที่พักแขนให้ด้วยนะคะ แล้วก็มี 2 ช่องวางแก้วแบบนี้นะคะ แล้วก็มีช่องไฟ 12 โวลต์ให้ด้วยนะคะ 2 ช่องแบบนี้นะคะ ด้านหลังคือแบบเหยียดขาได้แบบสบายมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวนิดพาไปชมราคากันเลยค่ะ ว่าราคาจะดีกันขนาดไหนไปชมกันได้เลยค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะน้องนิดพาชมทั้งภายนอกตัวรถและก็ภายในตัวรถเสร็จแล้วนะคะ ใครชอบนะคะน้องนิดต้องบอกได้เลยคันนี้คุ้มสุดๆนะคะ ประหยัดน้ำมันผ่อนสบายๆแต่ที่สำคัญราคาดีมากๆเลยนะคะคันนี้อยากรู้กันหรือยังคะว่าคันนี้น้องนิดขายที่เท่าไหร่นะคะ ป้ายแดงนะคะ ขายอยู่ที่ 739,000 บาทนะคะ วันนี้น้องนิดให้ราคาพิเศษไปเลยนะคะ 529,000 บาทเท่านั้นนะคะ รีบจับรีบจองกันให้ทันนะคะ ลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดนะคะน้องนิด มีไฟแนนซ์วิ่งเซ็นบริการถึงที่เลยนะคะ ไม่สะดวกมารับรถน้องนิดก็มีบริการส่งให้นะคะ ถึงที่สามารถทักมาสอบถามเรื่องเครดิตกันก่อนได้นะคะ มีแอดมินอยู่ให้บริการตลอด 24 ชั่วโมงเลยนะคะ ไม่สะดวกมาดูรถตัวจริง สามารถวิดีโอคอลมาดูรถได้นะคะ ลูกค้าที่อยู่ใกล้ๆก็สามารถเข้ามาชมได้นะคะ เรามีรถให้เลือกมากกว่า 200 คันนะคะ สุดท้ายแล้วนะคะน้องนิดฝากกดไลค์กดแชร์เพจเต็นท์ TK GOOD CAR ให้ด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะคะ วันนี้น้องนิดขอลาไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย